ทุกคนทุกท่านครับ ขอพาคุณผู้ชมมาชม มาติดตามโชคลาภจากพญาบึ้ง นะครับ วันนี้ปู่อนุชิตนะครับ ไปเอาเลขพญาบึ้ง นะครับงวดที่แล้วเข้าเต็มๆด้วยนะครับงวดนี้ก็เลย ไปตามไปเอาดูว่าจะได้ตัวไหน ตามลุ้นไปลุ้นกันครับ ไปเลยครับไปลุ้นนะครับ เดี๋ยวตามไม่ทันนะครับ
กระดาษตัวเลข
ก็จะมีตัวเลขนะครับที่จะ
หย่อนตัวเลขลงไปให้พญาบึ้งขึ้นมาเนาะ
0 ถึง1 ถึง9นะครับ
ดูของพญาบึ้ง
0ถึง 9
ตัวเลข 0 ถึง 9
ดูว่าท่านจะ
พญาบึ้งจะได้จับ
ค่อยดูว่า
นะ
แม่พญาบึ้งจะให้ตัวไหนเอาออกมานะครับ
บึ้ง ให้ตัวไหนออกมาให้
เอาเลขตัวไหน
เลขไหนมาให้เนาะเอาเป็นว่า ก็ไม่ต้องอะไรมากมายท่านบอกว่า ขอให้เราเนี่ยตั้งจิตให้ดีภาวนาเปิดเรา
เลขพญาบึ้ง รอเนาะรอ
ตรงนี้นี่จะเป็นตอลำดวนนี่เดี๋ยวเจ็บไข้ได้ป่วยบางทีก็ถึงตาย ก็ย้ายกันออกไปหมด เนี่ยตรงนี้ก็เป็นบ้านเรือนเนี่ย ตรงนี้หลวงพ่อ พระอาจารย์ปู่เนาะท่านบอกว่าจะมีโดมใหญ่ ตรงนี้คนที่ปลูกบ้านอยู่ข้าวเต็มยุ้งฉางไฟไหม้ตายไฟไหม้หมดเลย เนี่ยตรงนี้ เนี่ยตรงนี้มันแรงมาก เพราะเขาเคยขุดอยู่ตรงนั้นก็จะเจอไห เจอ เขาเรียกว่าทรัพย์โบราณเก่าอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเนี่ยข้ามรั้วปู่ไป
ครับ
ก็จะเจอไหก็หลายปีแล้วล่ะ
เดี๋ยวจะตั้งถ่ายไว้
ตรงนั้นเขาก็จะตีพวกดาบพวกเหล็กอยู่ฝั่งนู้น จะเป็นเขาจะเอาเหล็กไหลผสมกับ แร่ธาตุอะไรไม่รู้ตรงนั้น เนี่ยข้ามไปตรงนี้นิดนึง
ที่ทำเป็นมีดทำเป็นดาบสมัยโบราณหมอ
ทำเป็นดาบเป็นอะไรสมัยโบราณนะตรงนี้ ถือว่าแรงมากตรงนี้
เตาเขาเผาเหล็กตีเหล็กตีหอกตีดาบ
ใช่ใช่
ทุกคนเรามาดูพญาบึ้งกำลังเอาขึ้นนะครับ พญาบึ้งคาบเลขเอาขึ้นนะมาจะดูตัวไหนครับ
เครื่องนี้ตั้งไหม
กำลังขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากที่เราปล่อยไว้นานนะครับท้ายไว้ ขึ้นมาแล้วครับดูนะครับ แต่อาจจะไม่เห็นตัวนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าเอาขึ้นมา กำลังขึ้นมานะครับ นั่น ที่เลขขยับขยับพญาบึ้งกำลัง เอาตัวเลขขึ้นมานะครับ FC นะครับนี่คือ ท้ายไว้นะครับกำลังท้ายไว้นะครับ กำลังขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวเลขก็จะมี3ตัว2ตัว ค่ามาทั้งหมด5อันนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันว่าจะได้ตัวไหนนะครับเราปวนคิด มาเอาตัวเลขว่าเลขตัวไหนนะครับ แต่พญาบึ้งก็ขึ้นมาประมาณนี้นะครับนั่นนะครับ FC เห็นไหมครับ ที่ยึกยักยักนั้นเอาขึ้นมาแล้วครับเอาขึ้นมาเรียงอย่างดีเลยครับปึ๊บปึ๊บนะครับเห็นไหมครับ ขึ้นแล้วนะครับขึ้นมาแล้ว2ตัว จะมีอยู่ชุด2 3ตัวกับ2ตัวนะครับเรียงให้แล้วนะครับเรียงให้แล้วดูสังเกตดูดีๆครับเรียงแล้วนะครับเรียงแล้ว ข้างบนจะเป็น3ตัวนะครับด้านล่าง2ตัวนะครับ แต่ไม่เอาออกมานี่คือ3ตัวเห็น FC ดูดีๆนะครับนี่คือ3ตัวเรียงเป็น3ตัวนะครับ ข้างล่างชุดหนึ่งก็จะเป็น2ตัวนะครับแต่พญาบึ้งไม่ออกมาคือกลางวันแสกๆนะที่เห็นนี้ คือเราเอากลางวันนะครับ เอากลางวันแต่กลางคืนน่าจะออกมาให้เห็นทั้งตัว เดี๋ยวงวดหน้าพิมพ์คำว่ารอติดตามงวดหน้า แอดจะถ่ายทำให้เห็นทั้งตัวพญาบึ้งเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายกลางคืนเด้อนะครับผมพิมพ์รอไว้ก่อนนะครับ งวดนี้ก็อย่าลืมไปเที่ยวลาวด้วยนะครับแล้วก็ เลขรัฐบาลไทยนะครับงวดที่แล้วเข้าบนล่างเลยเด้อนะครับอันนี้งวดที่2นะครับงวดที่2แล้วนะครับเลขพญาบึ้งปู่อนุชิตหรือเลขพญาบึ้ง นะครับเลขพญาบึ้งให้โชคนะครับ ชิดมาแล้วครับ
เดี๋ยวให้ปู่อนุชิตนะครับเป็นคนเปิดเนาะ เพราะว่าเรียงมาจากฝั่งนู้นพอดีเลยไหม
ค่ะ
สามตัว
3ตัวบนเลย
มาไวมากเลยค่ะปู่
อืม
ทุบหมดพอดีเลย
สวัสดีเขาให้แล้วปูเนาะ
ทูบหมดพอดี ค่ะ
อืม
ให้ปูเป็นคนเปิด
ก็เลยให้ปู่เป็นคนเปิด
อย่าให้มันร่วงนะปูเด้อ ปูเอาเลยครับปูเอาแล้ว
ตัวที่หนึ่ง
ตัวที่หนึ่งปูเปิดเลยเลยเรียงไว้
อันนี้ที่หนึ่งนะ
จ้ะตัวที่หนึ่งปู
ตัวที่หนึ่ง
ตัวเลขอะไรปูเปิดเลยเลยก็ได้จ้ะ
0
ศูนย์
0นะครับ
ศูนย์บ่
0
0
เอาปูวางไว้
เอาวางไว้กับปาก
0นะปู
0
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองนะ
แป
8 0 8 08ถ้าตัวที่สามมา4นี่
8 08
<laughs> จบกัน <laughs> เข้าทาง
ถ้าสี่มาเนี่ยเต็มเต็มเลย
เต็มเต็มเลยนะครับ ลุ้นๆครับ
สี่หรือเปล่า
สีหรือเปล่า
ลุ้นนะคะ
ถ้าเป็น4ตรงกับเลข ทูปของน้องไอซ์เลยนะ
6
6โอ้ย
086
08
086
086เนอะเลขพญาบึ้งนะทุกคน
086นะครับ
086
มีแค่นี้ปูมีแค่3ตัวเนาะ
เอาสามตัวหรือจะเอาอีกสอง
มันอยู่ในปากรูใช่ไหมคะ
อยู่ในปากรูลูก
อ๋อยังอยู่ในปากเนาะ
ปูเอาเลยครับเอามา2ตัวก็ได้ปู
เอาสองตัวอีกเนาะ
ถ้างั้นก็เอา สามตัวแล้วก็สองตัวไปเลยเนาะค่ะ ค่ะ
ขออีก 2ตัว
ลุ้นสองตัวล่างครับเมื่อกี้
ลุ้น 2 ตัว
สองตัว
สามตัวบน
ล่างนะครับ
สามตัว
ไปแล้วครับ
สามตัว086นะคะ
2ตัว2ตัวชุดแรกนะครับ
สี่
4
4นะคะทุกคน
เอาวางตรงนี้
ข้างล่างครับปู
ค่ะข้างล่าง เลขล่างก็วางข้างล่าง
จับได้พอดีเราขึ้นมาจับได้คนนี้เนาะ
ค่ะ แสดงว่าเขาให้สามตัวสองตัวเลยเนาะ
4 7
7
7
7ครับทุกคน
47
4 7 อ๋อ
4 7 2ตัว
สามตัว086 สองตัว47นะคะ
3 ตัว
อันนี้ก็ลงไปคืนแล้วนั่นไม่มีแล้ว
เลขพญาบึ้ง
เขาลงไปคืนแล้วไม่มีเลยปู
เขาให้3ตัวแล้วก็ 2
ให้ 3ตัว
เอาปูอ่านอีกครั้งหนึ่งเลขปู
เลขสามตัว086นะ สองตัวจับมา อีกสองตัวนี้ก็จับขึ้นมาก็จะเป็นเลข4กับเลข7
47
47นะ สวยมาก
งวดที่แล้วให้อะไรนะปู่
งวดที่แล้วเขาจะ ให้6 649
6 4 9
649
แล้วก็เลขล่างเลขสองตัวก็05 เอ้ย50
5
อันนี้งวดที่เท่าไหร่เลยปู่ตรงนี้งวดที่
อันนี้ครั้งที่สองแล้ว
ครั้งที่สอง
ใช่
ครั้งแรกให้อะไรนะปู่
ครั้งแรกให้649กับ50
649กับ50
อันนี้ครั้งที่สองนี้ก็จะประมาณนี้086แล้วก็47
แสดงว่ากลางวันก็ยังเอาได้เนาะ
อืม
เอาได้เพราะว่าตรงนี้ให้จริง
ขันให้จริงๆนะ
ง่ายจริงๆ
เพราะตรงนี้โคนต้นไม้ใหญ่นี้ปู่จะเราบอกนะ
จ้ะ
ก็จะมีคนที่เขา อยู่ทางนู้นน่ะทางพรหมคาตทางศรีนรงค์นะ เขา เล่นผีฟ้าแล้วก็ คือเพจผีฟ้าแล้วก็มาให้ปู่นี่ช่วย แล้วก็เอามาวางตรงนี้ นะ ที่เขาเล่นผีฟ้าใช่ไหมทีนี้ก็มาให้ออยปูประสาบเจงอ้อยนะ
อ๋อ
เอาประสาบเจงอ้อยก็มาตรงนี้ มาวางตรงนี้ คือเหมือนกับว่าเป็นผีฟ้าอะไรประมาณนี้นะตรงนี้
แล้วพญาบึ้งมายังไงปู่ถึงมาอยู่ตรงนี้ได้
นั่นสิปู่ก็
ใครเป็นคนเห็นปู่เนี่ย
นี่นะ อันนี้ปู่เป็นคนเห็นคนแรก
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้ปู่ก็จะเป็นคนเคลียร์ดินใช่ไหมแต่ก่อนมันจะรกเป็นหญ้าแล้วก็พอดีลูกชายเข้ามาช่วงวันแม่ เขาก็จะมาปลูก ต้นยางนาเนี่ยเป็นแถวแล้วปู่ก็จะมาถากถางขุด ตรงนี้ขุดพอมาเจอรูเบื้องปู่ก็จะเว้นไว้
อ๋อ
ตรงนี้ คือรู้แล้วด้วยจิตญาณของเรา ว่าตรงนี้เป็นอะไรตรงนี้สถิต ของเขาอยู่ในต้นไม้ตรงนี้
ครับ
เขาให้โชค
อันนี้ ให้โชคอันนี้งวดที่สองนะครับ
อันนี้งวดที่สองแล้ว
ตามต่อถ้างวดนี้เข้างวดที่สามตามไปต่ออีกทุกคน
ก็อย่าลืม หวยลาวไปแล้วกันนะ
อืม
โอ้หวยลาวด้วยอ่ะ
หวยลาวนะ
งวด
พญาบึ้ง
อันนี้ก็ หลวงปู่น่าจะคล้ายเลขหลวงปู่มั้ง
ครับ
หนูมัน จุดขอใช่ไหม มันอะไรนะเลขอะไรศูนย์
4
408
นี่มี408เราก็หมุนได้
ก็หมุนได้
อืม
มาแล้ว
มาแล้วนะครับ
เห็นไหมแล้วก็อย่าง 7667นี่ปู่ก็บอกว่า1ที่ปู่บอกว่า16ใช่ไหม
ทุกตัว ครับ
อืม
161เป็น7ได้
ครับ
ครับ
เลข6ก็เป็นเลข9ได้
ค่ะ
ครับ
อันนี้76หรือ
7679
อืม
16หรือ 79
7679
อืม
ประมาณนี้
46ที่ว่าปู่ให้ก็มันก็มีเนาะ 46
เลขชนกันนะทุกคน
1619
เลขชนกันนะครับ
เนาะอืม
มันจะเลขเดียวกันหมด
อืมแต่ปู่
ค่ะเลขเดียวกัน
ฝา M100 นะ
น้อย ปู่สวงเนาะ
อืม
เลขฝา M100 อะไรเลขอะไรนะ
ครับ
อย่าลืมนะ 649 ก็
ฟ้าขึ้น
ก็
กลับหัว
นั่นนะ
อย่าลืม
146
ไปจับวินกันเนาะ 86 แล้วก็
ออกมาหมดเลย
อืม
เลขเดียวเดียวกัน
47
เลขในนู่นเลยเนาะ
ใช่เลขเดียวเดียวกันหมดเลย
เลขนี่นะ อืมเลขตัวเดียวกันหมดเลย
08
ต่างประเทศ
ท่านได้ท่านก็ช่วย
หลวงปู่สวง
นี่เดอร์ FC นะครับเล
รัฐบาลไทยรัฐบาล
แล้วก็ตรงเลขฝันปู่
ขพญาบึ้งนะครับพญาบึ้งให้โชค
ไม่ใช่เลขฝันเนาะ
ไม่เยอะด้วยนะ
พญาบึ้งนะครับ
เลขฝาเนาะเครื่องดื่มที่ถวาย
5 ใบก็ตรงเป๊ะเลย
086นะครับแล้วก็
อย่าง2 ใบนี้เขาก็ซ้อนกัน
47นะครับ
เรียงแถวกัน
เลขนี่เป็นเลขที่สวยงามมากครับ
และไอ้3 ใบนี้ซ้อนกัน
เข้ามาแล้วนะคะ
3ตัว
ออกเร็วมากกลางวันแสกๆนะครับเป็นงวดที่2แล้วเด้อ FC พญาบึ้ง
ใช่ใช่
ถ้าชอบก็จัดเด้อนะครับ
นอกนั้นลงไป
ผู้โบอย่าลืมไปเที่ยวต่างประเทศด้วยนะครับ
ก็ อย่าลืมไปเที่ยวต่างประเทศเนาะ3ใบข้างบนเนาะจะอยู่ข้างบนอีก2ใบจะอยู่ข้างล่างนะคะทุกท่าน
มองไปก็เขาก็ลงไป แต่ถ้าลงไปลึกแล้วไม่ใช่แต่ถ้าโผล่ขึ้นมานั้นใช่เขาให้
เลขสวยเนาะสวยมากเลย
สวยมากเลย
ให้ทุกคนรวยๆเด้อจ้ะ
อย่าลืมไปเที่ยวต่างประเทศกันด้วยนะคะเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
ไม่นะ
ปู่เขาไม่เอาออกมาอีกบ่
ไม่นะ
เอามาแค่นี้ก็
อ่า
ยูก็หายไปเลย
หายไปเลย
อ๋อ
เขาจะไม่เอาขึ้นมาเลย
อันนี้เขา
ให้อย่างนี้
อันนี้เข้ามาแค่ 2 ตัว 3 ตัว
ใช่ทางนู้นก็เหมือนกันปู่สังเกตดูว่าเขาจะเอาขึ้นมาอีกไหมไม่นะ
ไม่มี
เขาให้แค่5ก็คือ5ตัวแล้วก็หมุนเอา